เอาเป็นข้างหลังสามนะฮะโอเคข้างหลังเว้นมาสักสามแล้วน้อง นะแล้วก็ไล่ลงมาได้เลย ตามนี้
จะแคบ
จากนี้ออกไป สิบสอง เมตร จากจุดนี้ออกไป สิบสอง เมตร เป็นหน้ากว้างอ่า ความกว้างของเต็นท์สิบสอง เมตร
อยากรู้อยู่ตรงไหนไหมฮะอ่ะน้องอยู่นี่ อยู่นี่ พี่จะจับสิบสองเมตรให้ดู อ่า
สามเมตร แต่ว่าถ้า
นี่คือหน้างานจริง
ถ้าเป็นเสาก็มันจะกินถังน้ำมาประมาณอีกห้าสิบเซน
อ่า
แต่แต่เฉพาะตรงเสา
แทงจะอยู่ประมาณไหนถังน้ำอยู่ตรงไหน
สมมติตรงนี้เป็นเสาสมมติเสาตั้งตรงนี้ถูกไหมครับ
เสาตั้งนี่
อ่า
มันเสาอยู่นี่ถังน้ำมันจะกว้างเมตรยี่ เมตรยี่ประมาณนี้
ประมาณมันอยู่ข้างหลังอยู่แล้วครับข้างๆอยู่แล้ว
แต่ว่ามันอยู่ด้านด้านด้านฝั่งทางนี้ครับ
ไม่มีปัญหาได้อยู่นะฮะ
และสิบสองไปทางไหนไปทางนี้เหรอ
สิบสองไปยาวไปทางนู้นนี่คือความนะครับอามาน้อง
จัดสมดุลกึ่งกลาง
อามาตรงนี้ ตอนนี้ผมว่าวัดให้ท่านทราบก่อนนะเดี๋ยว อ่า ยืนเนี่ยตรงเนี้ยขอบเนี้ยโอเคจับศูนย์ไว้พี่ไปถึงสิบสอง เนี่ยครับ นี่คือสิบสอง ใช่ครับ หรือว่าถ้าตรงนั้นจะให้ลงลงมาอีกจะให้ข้างหลังนี่ถึงตรงไหนแจ้งได้ บอกจุดผมได้เพราะผมเอาตามจุดที่เขา mark ไว้ อ่าเพราะสิบสองก็อยู่ประมาณ
จะถอยมา
อ่า
เนี่ย
ใช่หรือจะเอาตรงนี้เป็นเอาตรงนี้เป็นจุดเป็นจุดแกนแกนเริ่ม ที่หน้างานแจ้งผมเนี่ยครับ
อ่ะ แบบนี้มันก็วางวางถังไม่ได้ใช่ไหมถ้าแคบแค่นี้ไม่พอ
ได้ครับเพราะเพราะข้างๆผมเผื่อไว้แล้ว มันเมตรหนึ่งพอดีถังถังน้ำ ก็เลยว่าถ้าจะเอาเต็นท์เราเริ่มจากตรงไหนดีกว่าจากข้างหน้าเป็นจุดเริ่มของข้างหลังดี แต่ถ้าข้างหน้าที่เขาทำไว้มันก็น่าจะเป็นโซนที่ใกล้กับพิธี
ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นจุดยืน
อ่า
แนวเดิม